สวัสดีครับอยู่กับรายการ Jay the ninja Cast Gaming อยู่ผม Jay the ninja นะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Mortal Kombat Komplete Edition นะครับมา เรารีบมาเล่นกันให้จบเลยดีกว่ามา เราจะไม่ได้เล่นกันนานครับวันนี้จะเล่นเป็น ใครดีวะใครดีวะใครดีวะ ว้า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 คิดไม่ออก Kano แล้วกันมาโอ้โหกว่าจะได้ทำตัวนี้ หลังจากผมไปสนใจแต่ไอ้นี่อะไรวะ Hunger Game ก็เลยไม่ได้สนใจเกมนี้เลย ตอนนี้พยายามจะ cast เกมอื่นๆร่วมกันอยู่นะ แต่แม่ง ติด มา kano กูชำนาญอยู่มาฝรั่ง นอ ไอโหดวะเฮ้ยฟอโคตรโหด โย่ Vengeance will be mine Vengeance อะไรฮะ ฮะ Vengeance อะไร โอเค แล้วก็ เอ้ย นี่แหละ combo อู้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  เดี๋ยวกันนะ นี่โอ้โห มันบล็อกทัน อ้อไม่บล็อกด้วย โอ้ย โอ้ย นี่ kano นี่มันเน้นจับล้วนๆเลย นี่เป็นไงล่ะ เน้นจับใช่ไหม เฮ้ย เอ้ย เป็นไงล่ะบีบคอแม่งเลย อ๋อฮะดูเลย มาก็ดูเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น โอ้โห โอเค ตื้อ ขวาลงขวาซ้ายสี่เหลี่ยม ขวาลงขวาซ้ายสี่เหลี่ยมแน่ได้แล้ว นอไอโหด โอ้ยแม่งจ้วงหัวใจ เป็นไงล่ะ แทงถึงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ นอ win ครับ Fatality โอ้โห kano นี่เรามาโหดว่ะเฮ้ย kano นี่ไม่รู้จะชนะไอชาวคานได้ไวหรือเปล่า โอ้ยมาถึงตัวเกียรติเลยซินเดลใช่ไหม มีสนแล้ว มาซินเดลบล็อกก่อนเลยไอ้นี่ตัวแสบ แสบใช่ไหมเฮ้ย นี่ เอ้ยเอ้ยปามีดปามีดเอ้ยเอ้ย เอ้ยแล้วก็ โอ้ยต่อยไม่โดน เฮ้ยเอามีดไปแดกเอามีดไปแดกอ๋อว้ายว้ายมึงบังอาจมากนะมึงไม่ไปไหนไปไหนไม่ได้ เพื่อนผมก็โดนมาแล้วไอ้อูอะโดนท่านี้ไปมันโวยวายเลย เป็นไงล่ะ Finisher เมื่อกี้ชาวคานแม่งพูดด้วย หนีไม่ได้ครับลงลงขวาซ้ายสอง แน่มาแล้ว อุ้ย โอ้ย โอ้โหย
Kano wins.
อุ้ย
Fatality.
Fatality เลยบอกเลย ไปไรเดนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเน้น Hunger Games Simulator กับ Mortal Kombat ก่อนครับ แล้วค่อยไปทำโปรเจกต์อื่นต่อ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จ แล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น Minecraft Story Mode เงี้ย cast ไม่จบเพราะ อันนี้เล่นไม่ได้ละ เอา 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 นี่เอาไม่ให้จับใช่ไหม ไม่ให้จับใช่ไหม ไม่ให้จับ โอ้ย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 อะไรอะไรอะไร คิดผิดแล้ว คิด อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อ้ออะไรจ้าเคน อะไร บาซ่าอะไร บาร์เซโลนาเหรอ ไม่เชียร์ อ่ะ โง่ให้กูทำ อ่ะ กูก็ทำมึงเลย อ่ะ โง่ให้กูทำ กูก็ทำมึงเลย อ่ะ แม่งยืนโง่ อ่ะ กูทำมึงเลยก็ได้ อ่ะ มาชาร์จอุ้ยอ่ะ โอ้โว้เรียบร้อย ไหน ลองดู stage fatality ดิ ต้องทำไงวะ เดี๋ยวลองดู stage ก่อนนะครับ ขึ้นขวา3เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ยากว่ะ
Kano wins.
เฮ้ย ทำไงวะ ขึ้นขวา3เนี่ย เล็บทายเจออะไร เจอด่านที่นูฟตายไปนะครับ Noob Saibot wins the flawless victory.
Round one. Fight!
เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ย หยุดเลยมึงเอ้ย เอ้ย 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 อุ้ย เอ้ย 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 อะไรจ้า อะไรจ้า อยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เอา โอ้โห มันเอาอย่างนี้ แล้วก็เอาอย่างนี้ก็เอาดาบไปกิน เอามีดไปกินเว้ย เอามีดบินไปกิน มีดบิน มีดบิน โอ้ย อ๋อ โอ้โห โห โห นี่ไงล่ะ เฮ้ย โอ้โห อะไรจ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห combo นี่ว่ะ ผมไม่มี combo ของ Kano นะ ผมเล่น เอาไงสัตว์เอ้ย ลืมแล้วว่ะ ขวาซ้ายขวา2ป่ะ ขวาซ้ายขวา ลงขวาซ้าย2ป่ะ ลงซ้ายขวา แน่ มาแล้ว เจ้าอะ โอ้โหยเฮ้ย เฮ้ย ถ้าใครยังไม่สังเกตครับ เฮ้ย มีดมันติดอยู่ที่คอมันอะ
Kano wins.
อ๋อ มีดจะติดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเอามันออกครับ
Fatality.
โดยการเราจะปาใหม่คือเราจะเอามีดออกครับ ถ้าเราเอามีดออกมันก็จะมีด ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่นี่ดันดันดา ดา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 เอาแล้ว มา For the Shokan
Round one. Fight!
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้นี่เอ้าโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอ combo Kano กูหน่อยมาโอ้ยเย็ดโดโคตรโหดเลยนี่เอามีดบินไปกิน มีดบินโอ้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 มีดบินมีดบินโอ้ย ว้ายหลบว่ะเฮ้ยอะไรมึงจะจับกูเหรอ โอ้โหมันเอาอีกแล้วเฮ้ย บังอาจมาต่อต้านต่อต้านต่อต้านใช่ไหม ต่อต้านใช่ไหม โอ้โอเคตาย
Finish her!
โอ้ได้ว่ะเฮ้ย ไป
Kano wins. Fatality.
เจอใครเจอเออร์แม็ก มาแล้วมา ถึง ฟุจิรุปัก อ๋อ นี่ you all but one
Round one. Fight!
มาเลยนี่โอ้โหไอ้นี่ไอ้ทาเกียนนี่หว่าไอ้แสดไอ้แสดอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยช้าไปโอ้โอ้ โอ้ยนี่อะไรมึงไม่ต้องไปไหนเลยเอ้ยโอ้โอ้โอ้เอ้ยนี่มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดเว้ยโหดเว้ยมึงอย่ามาโหดกับกูแถวนี้ไอ้ชี่ไม่ต้องไปไหนเลยเอ้ยเอ้ยเออไอ้นี่มันเล่นจับใช่ไหมโอ้โอ้ยจับแม่งเลยนี่นี่ นี่เคขัวเว้ย โอ้โห โอ้ยเชี่ยเออแม็กแม่งนักโดดเหรอเฮ้ย นักโดดแห่งชาติเหรอมึงนะ เอ้ย เอออุ้ยอุ้ยเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามีดบินไปโอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ยอมแพ้ถ้าไม่ตายเอาเฮ้ยแม่งหลบปีเย็ดแม่เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ my god แม่งหลบ โอ้ยทำไมเออร์แม็กมัน teleport เยอะจังวะ
Ermac wins.
เฮ้ยที่ผมสังเกตมาเออร์แม็กแม่งไอ้นี่ว่ะเออร์แม็กแม่งยังไงวะ ไม่เออร์แม็กแม่งไอ้นี่อ่ะโอ้โหแม่ง warp บ่อยชิบหายเลย มึง warp ใช่ไหมกูรู้มึงเหรอฮะมึงจะ
Fight!
warp ใช่ไหมกูรู้มึงกูเรียนรู้มาแล้ว กูเรียนมากูเซียนเหมือนเรียนมาเว้ยเอ้ยโอ้โอ้โหเอ้ยมีท่านี้ด้วยวะเพิ่งรู้ มาเลยโอ้โหได้ไงไอ้เหี้ยมาอีกแล้วไอ้ท่า teleport หัวกลัว เฮ้ย เฮ้ยมีท่านี้ด้วยวะ เฮ้ยผมไม่รู้แม่งมีท่านี้ด้วยโอ้โหไม่ต้องเลยอะไรอะไรอย่ามาบล็อกอะไรแถวนี้ แล้วก็ แล้วก็ โอ้โหหลบได้อีกแล้ว ไอ้แม็กแม่งโคตรเก่งเลย อะไรอะไรเอาโดดสิเฮ้ยโดดสิเฮ้ยโดดสิอ้าวโดดสิอ้าว ตายไปซะมึงเดี๋ยว ใช้ไงวะ มีดแม่งปักหัว ขึ้นขึ้น โอ้ เอาเตะกลางอากาศเฉยเลย
Kano wins.
หรือว่าต้องขึ้นขึ้นก่อนเสร็จแล้วรอมันลงแล้วกด3หลัง3วะ โอ้ยผมไม่รู้อ่ะอ๋อเจอสกาเลต ผมว่าสกาเลตสวยที่สุดในภาค9แล้วผมชอบสกาเลตสุดแล้ว ในภาค10ผมชอบคิตาน่า
Round
ไม่ดิกูชอบสัญญาเบลดไม่ใช่เหรอแต่สกาเลตนี่เป็นตัวที่ผมชอบสุดแล้ว เอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยใช้ไงวะอ๋อโอ้ยสกาเลตใจเย็นครับเจ๊ใจเย็นใจเย็นครับเจ๊เจ๊สกาเลตโอ้โหเจ๊สกาเลตเจ๊โกรธใครมาเจ๊โกรธใครมาเดี๋ยวเจ๊โกรธใครมาโอ้โหโอ้โหเจ๊โกรธใครมาสกาเลตเอ้ยเจ๊สกาเลตเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยมึงโกรธใครมาวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อย หยุดเลยมาบล็อกก็บล็อกไม่ได้เว้ย เป็นไงล่ะท่า kano มหาเกียนมาแล้วเว้ยนี่นี่
Finish her.
เอ้าโอ้ใช้ผิดว่ะ สลับกัน
Kano wins.
โอ้ยใช้ผิด เย้ย อย่างเงี้ยล่ะ kano โอ้ยเจออปปี้ไต่ซื้อว่ะ ไอคนที่ชนะ Mortal Kombat 2 ก็มี Predator กับ คุงลาวนะครับแชมป์กามแชมป์ Jay Ninja Game ครับ มา
Round one. Fight!
เลยมึงมาโอ้โอ้โอ้ไม่ทันไรก็พี่ไต่ซื้อเลยมึงคิดผิดแล้วเว้ยพี่จะเอาพี่ไต่ซื้ออะกูอะพี่ไต่ซื้อเอ้ยเอ้ยกูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้กูรู้อ่ะพี่ไต่ซื้ออะไรอ่ะพี่โอ้ยอ่ะพี่ซื้ออุ้ยเชี่ยวาจาจ้าวาจาจ้าอ่ะพี่ไต่ซื้อ อ่ะพี่ไต่ โอ้ เอ้ยเอาคืน โอ้ยเอ้ากูเบรกเกอร์เฉยเลยเดี๋ยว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 เอ้ยอะไรมึงจะพี่ไต่ซื้อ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 อาชีอาชีอาชีไต่ซื้อเฮ้ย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 โอ้โห ทำไมมันเก่งจังวะอยากรู้มากเลย
Shang Tsung wins.
ผมนึกว่า kano ที่จะเป็นตัวเก่งแล้วแต่ก็ยังแพ้ได้อยู่เดียวโห ผมไม่เคยชนะแชงซุงได้ครั้งเดียวเลยนอกจากใช้แม็กอะ
Fight!
เฮ้ยเหี้ย ไม่ต้องเลยคุณรู้ เฮ้ย โอ้โหคิตาน่าไม่มีท่าโดดโอ้ยเฮ้ยมึงรู้ว่ากูจะโดดแม่งก็รีบทำโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไม่โหดจังวะ เฮ้ยโหดจังวะ เดี๋ยวเวลาใช้ นี่จะไปไหนจะไปไหนฮะจะไปไหนไอ้แชงซังไอ้ครัวซองจะไปไหน โนชานโอ้ย โอ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยได้ปะโอ้ย อุ้ยชนะว่ะ ปลาไกลกว่าปลาก่อนครับไม่ได้ครับ แน่มาแล้ว โอ้ยมีดปักคอกูเลย เฮ้ยมีดแม่งปักคอ ไม่ มีดแม่งปักคอทั้งสองฝ่ายครับ Kano
Kano wins.
wins Fatality
Fatality.
แน่ครั้งนี้ไปได้สวยๆงามๆครับ เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าท่าชนมันสามารถจัดการโกโลได้หรือเปล่า ไอ้เป้าหมายไว้พุ่งชนนะดูสิจะทำได้เปล่า มาแล้วเป้าหมายที่มีไว้พุ่งชนมาเลย
Fight.
อะไรป๊อปปี้เป้าหมายไว้พุ่งชน โอ้ โอ้ย เป้าหมายไว้พุ่งชน อุ้ย เป้า อะไร โอ้ย โอ้ย นี่ไม่ได้ครับโกโลไม่ได้ครับโกโล เคโนกูถีบหน้าแปนเลย ไอ้ ไอ้ไอ้เอ้ยมีบอกหมายไว้พุ่งชนนั่นไงไม่โดนโอ้โห เป้าหมายไว้พุ่งชนไม่ใช่ไม่ได้ผลเว้ย
Finish him.
โอ้ยเป้าหมายไว้พุ่งชนไม่ได้ผลว่ะ ตายเลยกู โอ้ยปากเหม็นน้ำลายแม่งไหล โอ้ยมาโกโลกูขอล้างแค้นมึงหน่อยมา
Round one. Fight!
ว่าแล้วเป้าไอ้ถ้าเป้าหมายเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกเว้ย โอ้ยโอ้โหโกโลแม่งอึดเว้ย เฮ้ยเฮีย เอ้ยเฮ้ยกูขอเจอคินทาโร่แทนได้ไหมวะไม่อยากเจอมึงเลย โอ้ยไม่เอาแต่กระโดดอย่างเดียวเลย โอ้ยสู้ไม่ได้เลย เฮ้ย ยอมแพ้ได้ไหมวะเฮ้ย โอ้ไม่ได้แดกว่ะเฮ้ยไม่ได้แดกว่ะเฮ้ยจับเลยไม่มีทางว่ะ ไม่เชิญโอ้โหแค่นี้ใครจะไปสู้ได้วะ โนชานนั่นไง โอ้ยโดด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 ลบปับปับปับโดดลบโอ้ไม่ทันโอ้เอ้ย โอ้มันต่อยเร็วมากไอ้โกโร่อะ
Goro wins.
อุ้ยเมื่อกี้จะชนะแล้วโอ้ยเอาใหม่รอบสุดท้ายก่อนที่กูจะตัดวิดีโอ
Round one.
มา
Fight.
เลยเอ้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 ยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเอ้ยเราบล็อกเลย เอาอ่ะมีกูว่าชนมึงดิ เอ้ยเป้าหมายไปพุ่งชน โอเค โอ้โหเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวดิทำไมกูใช้ไม่ได้ ใช้ได้ใช้ดีเลยนะมึงฮะแทงแม่งเลยนี่ เป็นไงล่ะเฮ้ย โอ้ย เอ้าโอ้ย อย่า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  โอ้ยอย่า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 กูโดนหลบเลย กูโดนหลบเลยโอ้แบบนี้ก็โดนเนี่ยว้า โอ้โหเอ้ยกูไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้ย โอ้โห แม่งรวดเร็วกูตัดเลย มา โอ้โห ทุกทีฉันแค่ไอ้โกโลกินทาโร่อะเราแค่2รอบมันก็ชนะมาได้แล้วนะ โอ้ย โกโลกินทาโร่ใช้เวลาแค่2 นาทีก็ปราบมันได้แล้วนะ โอ้โหขยับอย่างนี้ได้ด้วยเว้ย โอ้ยเคโน่กู โอ้ย เอ้ามึงก็โง่ใช้ อ่ะจับมึงเลย โอเคเข้าไป เอ้าโหไม่ทันโอ้โอ้โอ้เอ้ยจะให้สวยๆสวยๆหน่อย เฟรตี้กับโกโลไม่ได้งั้นกูใช้ท่าไม้ตายแทนแล้วกันเอ้ย โนชอนตาย เคโน win ง้อโอ้โหเคโนแม่งมาแนวโหดเว้ย เคโนชนะ เว้ยเจอไอเฮชาวคาแล้วโคตรเกลียดเลย ไม่ต้องมาไอเห็นหน้าได้หรือไม่ เพลง โอ้ ฟากโอ้โหมาอย่างแรกก็โดนเลย เอ้ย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 คิดผิดแล้วเว้ยเอ้ยโอ้โหกูลืมแป๊บนึง โอ้โหไอ้ หยุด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  อ้ายกูลืมโอ้โหแหลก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 ขอร้องขอร้องอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกเอ้ยแม่งแหลกผมโดดไม่ได้เอ้ย โอ้ยโอ้ยได้ได้ได้อ่ะกูยอมแพ้อ่ะทำเลยก็ทำ โอ้โห ชาวคานแม่งรวดเร็วมาก
Shao Kahn wins.
โอ้ย แม่งรวดเร็วมากเลยแม่งเร็วจนผมทำอะไรไม่ได้เลยอีกอย่างพร้อมกับ frame rate ที่ตกลงไปอย่างเยอะ มา แป๊บ frame rate ตกได้ไงวะ มาต่อเลย โอ้ย โอ้ย เอ้ยกูจะเป็น Striker 2หรือเปล่าจะเป็น Striker 2เปล่า Striker แม่งยิงอย่างเดียวไง เออโอ้โหโอ้โห โอ้ย kano แม่งโหดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจับไม่ได้ว่ะเฮ้ยอ้าวมึงยืนนิ่งๆอ่ะกูก็แทงมึงเลยดิ โอ้ เอ้ย เอ้ยคิดเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยชาวคานอะไรจ้า อะไรจ้า โอ้ อี kano กูปราบชาวคานแบบน้อยแบบง่ายได้เลยว่ะ เป็นไงล่ะ เป้าหมายไอ้พุ่งชนเว้ย ต้ม ระเบิดไปซะ
Kano made a fortune selling arms to Shao Kahn
เค โน่ ไม่ช่วย ชาวคานอีกต่อไปเขาใช้โอกาสนี้ในการ
and used the profits to upgrade his cybernetics. The added connectivity of his eye implant gave him unparalleled access to global communications.
อัปเกรดตัวเอง เขาได้ มีคนช่วยเขา
Using his mind,
อะไรวะ
he navigated the databases of banks,
เดี๋ยวผมอ่านก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมไปสรุปทีหลังให้
law enforcement agencies, and other networks. But his activities left him vulnerable to hackers. Jax infiltrated Kano's mind and trapped his consciousness in the Special Forces mainframe. It wasn't long, however, until Kano managed to free himself. His consciousness spread like a virus throughout the Special Forces network of automated weaponry. Kano has become a one-man army.
อ๋อคือตอนแรกหลังจากชนะชาวคานได้ ก็โดนแจ็คไปล้างสมองป่ะแล้วตอนสุดท้ายก็กลายเป็น แล้วก็โดนไวรัสทำให้ kano กลายเป็น one man army ครับเป็นคนลุยเดี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็นั่นแหละครับจบกับ Mortal Kombat Komplete Edition เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับอยากให้ผมใช้ตัวอะไรตอนต่อไปก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เฮ้ยครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ